แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 30 มีนาคม 2566 แล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตเบี้ยผู้สูงอายุ ผู้พิการเงินอุดหนุนเด็ก ประจำเดือนเมษายน 2566 เช็คเงินเยียวยาเดือนเมษายนล่าสุดนะคะ กรมบัญชีกลางโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง เข้าบัญชี 3 กลุ่ม ก็จะมีเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาท เงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุตามมาตรการช่วยเหลือของรัฐนะคะ ซึ่งเงินเยียวยาโอนเข้าบัญชีในวันที่ 10 เมษายน 2566 และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปเริ่มกันที่ปฏิทินเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำปี 2566 นะคะ ประจำเดือนเมษายนจะโอนเข้าบัญชีทั้ง 3 บัญชีในวันที่ 10 เมษายน 2566 นะคะ โดยกลุ่มที่ 1 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยจะโอนเข้าตามช่วงอายุหรือขั้นบันไดนะคะ อายุ 60-69 ปีจะได้รับ 600 บาท อายุ 70-79 ปีจะได้รับ 700 บาท อายุ 80-89 ปีจะได้รับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับสูงสุดที่ 1,000 บาทนะคะ โดยรอบการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเป็นวันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 โดยเงินผู้สูงอายุทางภาครัฐจะจ่ายให้ทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ ซึ่งหากวันที่ 10 ของเดือนเดือนนั้นตรงกับวันหยุด รัฐจะเลื่อนเวลาการจ่าย สามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้จากธนาคารกรุงไทยนะคะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นเบี้ยผู้พิการรับเงิน 800 ถึง 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาท กลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตรรับเงิน 600 บาทนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบ ในครอบครัวรายได้น้อย รายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับ 600 บาท คนที่จะมีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ อายุไม่เกิน 6 ปี เด็กต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่เด็กต้องมีสัญชาติไทย เด็กไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน เด็กอยู่ในครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ อัปเดตตารางเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ เงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ โดยจะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 10 เมษายน 2566